ไอ้พวกฝรั่ง สันดานเสียนะพวกมึงอะ ทำตัวเหี้ยมาก มึงมาอยู่เมืองไทยเนี่ยอาศัยเมืองไทยอยู่แท้ๆ แต่กวนส้นตีนเหรอ คิดว่ามีตังค์เหรอ ผู้หญิงไทยนี่เสร็จมึงหมดทุกคนเหรอ ทุย พวกมึงก็แค่อุดรขอนแก่นเนี่ย ไอ้ฝรั่งขี้นก ไอ้ฝรั่งสกปรก ไอ้ หน้า ไอ้ฝรั่งหน้าหัวหิน ไอ้นี่มันเหนียวแม่งเลยพวกฝรั่ง รู้จักกูป่ะไอ้พวกฝรั่ง ไอ้ควาย มองมองเดี๋ยว
มันด่ามึงเลย
ฮะ
มันด่ามึงอ่ะ
มันไม่ด่ากูหรอก
เอ้าทำไมอ่ะ
กูไม่ใช่ฝรั่ง
ไม่ใช่ฝรั่งเป็นอะไร
กูเป็นแขก แล้วมึงอ่ะมันด่ามึง
กูไม่ใช่ฝรั่งด้วย
เอ้าเป็นไร
กูเป็นนิโก
มึงเป็นนี่ก็
นิโกพ่องเนี่ย เอา อันนี้ก็หัวเราะ ดู
เอ้าหัวเราะทำไมล่ะ
กูไม่ได้ด่ากูนะเว้ย
มันด่าใครวะ
กูไม่ใช่ฝรั่งอ่ะ
เป็นไร
เป็นมะม่วงนะเว้ย
มะม่วง มะม่วง
แล้วมึงอ่ะ
ฝรั่งตาสีฟ้านี่ฝรั่งแน่นอน
ไม่ใช่
เอ้า
เป็นกระเทยครับ เป็นยังไงมึงด่าใครวะ